สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภูเก็ตทริป อี พี ที่ หนึ่ง เป็นการเดินทางจากหาดใหญ่ผ่านกระบี่ พังงา เข้าเมืองภูเก็ต และไปชิมอาหารอร่อยตลอดทาง ช็อปของฝากทั้งที่ยังเป็นวันแรก และเริ่มต้นเดินทางเที่ยวเมืองภูเก็ต เก็บวิวสวยๆ อาหารอร่อยๆ มาฝากเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามชมและเป็นกำลังใจให้พวกเรา Bas Mom Two Go ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ อันนี้มันเป็นการเดินทางครั้งใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีทริป ไปแวะพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับ ก็ตอนนี้เราว่างประมาณ ห้า วันนะครับ ก่อนออกเดินทางเราก็ แวะมาซื้อกาแฟร้านดังร้าน Summer นะครับ เป็น User Choice วงในของหาดใหญ่นะครับ
ร้านประจำพี่บาสด้วย
ก็สั่งอยู่บ่อยๆนะครับ เมนูที่สั่งวันนี้ก็จะมี กาแฟนมเกาลัดนะครับ ก็จะมีกาแฟ crumble แล้วก็ไซรัปเกาลัดนะครับ เป็นกาแฟนมนะครับ หวานน้อยนะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตเย็นนะครับ ก็มีขนมปังด้วยร้อน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวทำบรรยากาศร้านให้ดูนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับหาดใหญ่นะครับ Summer Coffee คนละเจ้ากับที่กรุงเทพนะครับ
ซัมเมอร์เฉยๆ
นี่เราก็มาแวะกินข้าวมันไก่เติมพลังกันก่อนออกเดินทางนะครับ เป็นร้านแบบสตรีทฟู้ดนะครับ รสชาติดีราคาไม่แรงนะครับ ของผมเองครับ โอ้ น่ากินเวอร์ ในราคาไม่แรงนะครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเท่านั้น จานเดียวอิ่มๆ แวะมาทานกันได้นะครับ
แต่หน้ามันเพิ่ม
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป ภูเก็ตกันนะครับ ก็คืนนี้เราจะ แวะกันที่พังงาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปภูเก็ตของเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมีทริปไปแวะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็เกิด เหตุการณ์อะไรระหว่างทางบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆคอยรับชมนะครับว่าเราจะแวะกินข้าวเที่ยงที่ไหน แวะร้านกาแฟที่ไหนนะครับ แล้วก็ อีกทั้งตอนเย็นเราจะไป รับประทานอาหารร้านเด็ดที่พังงาร้านไหนนะครับ แล้วก็ที่พักคืนนี้ของเราจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆอย่าลืมคอยติดตามชมกันนะครับ แล้วก็ทริปพรุ่งนี้ จะเป็นทริปภูเก็ต ต้องภาวนาไม่ให้ฝนตกกันนะครับ เพื่อนเนี่ยเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ Bas Mom Two Go ทุกช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้โชเฟอร์คนสวยใส่แว่นตาเหมือนเดิม โกโก้ หลังจากที่เราออกเดินทางกันมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นทางเส้นทางสงขลาตรังนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขาพับผ้านะครับ ซึ่งเขาพับผ้าก็เปิดมา ให้ใช้บริการได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เป็นเส้นทางที่ สามารถผ่านจากหาดใหญ่ขึ้นไป จากพัทลุงเนาะขึ้นไปตรังได้เลย โดยที่ใช้เวลาสั้นลงแต่ว่าเขาจะตัดถนนบนภูเขานะครับ ทางก็จะคดเคี้ยวนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเส้นทางเขาพับผ้าบนภูเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยพอขับเข้ามาก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็สัญญาณเต็มห้าหลอดเลย มีการพัฒนานะครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันเลย ตอนนี้เรามาถึงกระบี่กันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เรามากิน พักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันนะครับ ที่ร้าน
โกโลบี้
โกโลบีครับ โกโลบีที่กระบี่ครับ ก็
เป็นร้านประจำของน้ำมัน
ร้านที่เคยมากินก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ ตัวเนื้อน่ากินเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญเขาเสิร์ฟเร็วด้วยนะครับ เราจะถ่ายให้ดูคร่าวๆดูดูว่าน่ากินขนาดไหนครับ แล้วก็มีขนมหวานด้วยนะ ที่ มีขายครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศร้านให้ดู รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะ เป็นร้านประจำของน้ำมันที่นู่นอยู่กระบี่ค่ะ ชอบมากินบ่อยๆ
มาก ดูนะครับ ชิ้นเนื้อเปื่อยเขาชิ้นใหญ่เวอร์เลยนะครับ เส้นเขาให้มาเยอะพอสมควร เอ็นเขาก็น่ากินนะครับ มันใหญ่ดี แต่นี่เจอมา โอ้น่ากินเวอร์ ชิมกันดีกว่านะครับ ต้องอร่อยมากๆแน่ๆ อร่อยไหมครับ
โปรโมทไหม
อืม อืมอร่อยมาก อืม เดี๋ยวดูกันต่อว่าเราจะถึงพังงากี่โมง ตอนนี้เราอยู่ร้าน จี โอ ของฝากที่กระบี่นะครับ ก็เป็นร้านของฝากที่มีขนมขายเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว อยู่ร้าน จี โอ ของฝากกระบี่นะครับ ยังไงบ้าง จะซื้ออะไรดีครับวันนี้
ก็จะซื้อของฝากนะคะ ไปฝากเพื่อนๆแล้วก็ ไปฝากผู้ใหญ่ค่ะ ก็เดินเล่นพักขานิดนึงเพราะว่าเมื่อยขาแล้วขับรถมาตั้ง
ขับรถเหนื่อยไหมคะ จากหาดใหญ่มาถึงกระบี่แล้วก็เดี๋ยวต่อไปพังงาต่อค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ ค่ะคนเดียว
เก่งมากๆ
ไม่มีใครช่วย
เป็นสาวน้อยเรซซิ่ง บรรยากาศของมากมายนะครับ ดูผลลัพธ์หลังจากหลังจากที่แวะ จี โอ ครับ ดูผลลัพธ์
<laughs>
โอ้ เต็มรถเข็นกันเลยทีเดียว จีโอ
เอาอะไรอีกไหม
ของฝากเมืองกระบี่ ยังไม่ทันเที่ยวซื้อของฝากแล้ว
โอเคไปไปกลับกันค่ะไปไหนกันต่อคะ
ไปสู่พังงาค่ะเย้
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปสู่พังงากันแล้ว ยังไม่ทันเที่ยวได้ของฝากมากมาย เป็นพันเลย เย้ นี่เราก็อยู่ที่อุโมงค์ต้นไม้กันนะครับ ก็อยู่ในระหว่างทางข้ามจากกระบี่ไปพังงานะครับ ก็ครับเรียกว่าจุดชมวิวป่าโอโซนนะครับ ใครมาก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ สวยดี มีต้นไม้สูงๆห้อมล้อมเราไว้นะครับ ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา สวยมากๆ นี่ เมืองแห่งหุบเขา
เขาช้าง
เขาลูกช้าง นี่เป็นรูปช้างนั่งอยู่ มีฮาด้วย
ไหนเหรอ
นี่ไงมีงวงมีงาไง นี่ไงเป็นช้างแล้วก็นี่ไงงา ใช่ ตอนนี้เรามาถึงพังงานะครับ เข้าที่พักแล้วนะ ที่พักเราพักคืนนี้เป็นโรงแรมเลอเอราวัณจังหวัดพังงานะครับ ก็เฟอร์นิเจอร์ในห้องก็ดูครบครันนะครับ มีทั้งทีวี ตู้เย็นนะครับ เตียง กว้างขวางนะครับ โรงแรมก็ดูไม่เก่านะครับ
วิ่ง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 
Life is a winding road, no telling where it goes.
มาค่ะ
Driving through days and nights,
นู่นมีภูเขาด้วยสวยงาม
light. And I, I really wanna know, really wanna know.
เย้ แล้วเราก็มาถึงชายทะเลบ้านบางพัดแล้วนะคะ ก็เป็นชุมชนบ้านบางพัดที่อยู่ตำบลบางเตยค่ะ จังหวัดพังงานะคะ ที่นี่ก็จะมีโฮมสเตย์แล้วก็ร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวเรามากินอาหารทะเลกัน แล้วก็ชมบรรยากาศภายในชุมชนบ้านบางพัดนะคะ มีอาหารทะเลมากมายเลย บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวยเนาะพี่บาสสวยไหม
มาสวยมาก บรรยากาศดีมาก วันนี้ฝนก็ไม่ตก
ใคร
แต่แดดไม่ออก
ใครสวย
บรรยากาศแหกเดี๋ยวเราไปกินอาหารทะเลกัน เราสั่งแล้วก็จองไว้เรียบร้อย
สวยมากเลย
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวพังงาก็สามารถมาตามมากินอาหารทะเลที่บ้านบางพลัดได้นะครับ ตำบล
ร้อยแรง
บ้านเท่าอะไรนะ
ไม่ใช่เขาเท่า
อ๋อ ตำบล
ตำบล
เขาเท่า
ตำบลบางเตยอยู่แถวเขาเท่าอ่ะ
บ้านบางพลัด
ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตรเนาะ เดินทางประมาณ
ครึ่งชั่วโมง ทางก็
ครึ่งชั่วโมงคดนิดนึงแต่ว่า
ลำบากพอสมควร
ทางดีค่ะขับรถง่ายใช่ใช่ใช่
ต้องขับรถมาเองอืมรถประจำทางมาไม่ถึง นี่เป็นบรรยากาศชุมชนบ้านบางพลัดนะครับ ก็จะดู local local หน่อยนะครับ
ใช่ มีร้านหลายร้านเลยเนาะ เป็นชุมชน คนมุสลิมใช่ไหมคะ ก็มีทำประมงก็มีร้านอาหาร มีของฝากเยอะแยะเลย
ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ
ไปพอ
มาถึงแล้ว ครัวอารีบางหมาดครับ โอ้สวยงาม นี้เป็นร้านที่เราจองกันมานะครับ เป็นครัวอารีบางหมาดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ครัวอาลีบังหมาดค่ะ ก็เป็นร้านอาหารทะเลที่บางพลัดนะคะ วันนี้เราสั่งกันทั้งหมดเจ็ดอย่างใช่ไหมคะ
โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็คือราคาปกติของที่นี่หัวละสองร้อยห้าสิบค่ะ ถ้ามา ถ้ามาห้าคนจะสั่งได้ห้าอย่างนะคะ แต่ว่า เอ้ยไม่ใช่พูดผิด ถ้ามาน้อยกว่าสี่คนจะสั่งได้ห้าอย่าง แต่ถ้ามาสี่คนขึ้นไปจะสั่งได้เจ็ดอย่างค่ะ สั่งปลาได้สองอย่าง นอกนั้นก็จะสั่งอาหารทะเลอะไรก็ได้สั่งไปเลยค่ะ ก็เมนูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆลองมากินกันได้ อร่อยมากๆด้วยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราสั่งเมนูอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเค
เหมือนเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นชุมชนคนมุสลิมนะคะ ทำประมงเองหาอาหารทะเลเองก็เลยแบบราคาไม่แพงมากค่ะ ที่นี่ถูกล้อมรอบด้วยป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ สามารถนั่งเรือชมบรรยากาศได้หรือว่าถ้าใครสนใจที่จะมาพักก็จะมีโฮมสเตย์นะคะ ลองติดต่อเข้ามาได้ค่ะ บรรยากาศดีเหมาะกับการพักผ่อน slow life มากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ happy ไหมคะ
happy เวอร์เวอร์เลยครับ
เย้
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอาหารกันนะครับ สรุปว่าเรามาสี่คนก็คือหัวละสองร้อยห้าสิบได้อาหารเจ็ดอย่างนะครับ
สั่งได้เจ็ดอย่าง
แต่ไปดูกันว่าเราจ่ายเราสั่งอะไรกันบ้าง ไปดูบรรยากาศร้านด้วย อารีบางหมาด ร้านที่บางพลัดเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราก็ถ่ายอาหารให้ดูแล้วนะครับ ก็มีเจ็ดอย่างก็มีหมึกผัดดำ แกงส้มปลานะครับ เอ่อ กุ้งผัดอะไรนะ
ซอสมะ
กุ้ง กุ้งผัดซอสมะขาม กุ้งผัดกะปิสตอ ข้าวผัดทะเลรวมปูนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดๆนะครับ รสชาติก็เด็ดจริงๆนะครับ ในราคาที่ สี่คน หนึ่งพัน บาท ราคาไม่แรงเลยทีเดียว แต่ว่าติดตรงที่อาจจะอยู่บางพลัดที่มาไกลหน่อย ขอให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวพังงาด้วยการขับรถ ก็อย่าลืมแวะมากินบางพลัดได้มีร้านให้เลือกหลากหลาย ส่วนเราใช้บริการร้านอารีบางหมาดนะครับ ก็มีร้านอื่นๆด้วย ถ้าเพื่อนๆมาก็ลองเลือกดู
ร้านนี้อร่อยเนาะ
แต่ร้านนี้ก็อร่อยคุ้มค่า
<laughs>
ขออนุญาตกินก่อนนะครับ กินอิ่มกันมากๆเลยครับ ก็กินไม่หมดครับ ทั้งหมดเจ็ดจานก็กินไม่หมดครับ แต่ว่าได้กินทุกอย่างครับ แล้วก็คุ้มค่ามากๆด้วย เพื่อนๆมาพังงาบางพลัดเป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าต้องมาครับ ถ้ามาเมืองพังงานะครับ ส่วนจะเลือกร้านไหนนั้นก็แล้วแต่สะดวกครับ อย่าลืมมานะครับ อร่อยคุ้มค่า อาหารทะเลบางพลัด เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าในเมืองเราจะเข้ากลับไปกินอะไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
ปาท่องโก๋หน้าโรงเรียนดิเรกพังงาวิทยายนค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนของน้องหมูค่ะ เอ่อน้องหมูชอบกินมากเลยเจ้านี้เป็นเจ้าประจำของเราเลยต้องมาซื้อต้องมาซื้อกันตอนแบบทุ่มกว่าๆสองทุ่มประมาณนี้เขาก็จะมาตั้งร้านขายนะคะปาท่องโก๋ที่นี่อร่อยมากเลยมันจะเป็นแบบกรุบๆหอมๆแล้วที่สำคัญสังขยาเด็ดมากเป็นสังขยาไข่ของที่ร้าน
มาชิมกันนะครับปาท่องโก๋เจ้าดังพังงานะครับ สตรีทฟู้ดนี่เอง ดูกันบรรยากาศเปิดขายมาน่าจะมากกว่า ยี่สิบ ปีเนาะ
ด่านะ
เรามา ชิมปาท่องโก๋ที่ซื้อเมื่อกี้กันนะครับ ก็เป็นเจ้าที่ซื้อดั้งเดิมที่พังงานะครับ แล้วก็เขาก็แถมให้เยอะพอสมควรครับ ไหนโชว์ปาท่องโก๋หน่อยสิครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ปาท่องโก๋กับสังขยาไข่
ปาท่องโก๋แต่ละตัวก็จะเป็นเล็กๆกรอบๆนะครับ ไหนโชว์ปาท่องโก๋หน่อย
เอาสวยๆชึบ
แล้วก็สังขยาไข่ก็น่ากินเวอร์
กินเลยไหมคะ
ลองชิมหน่อยดีกว่า
อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ
อืม กรอบอร่อยเวอร์
ร้อนไหมคะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> จริงไหม
สังขยาไข่ก็อร่อยมาก
อร่อยเนาะมันกรอบ
ไว้ใครมีเวลาว่างๆมาเมืองพังงาก็มากินได้นะครับ
ชอบไหมคะ
อร่อย ตัวละบาทเอง
เอาเถอะ ระวังร้อนนะ
ที่สังเกตเมื่อกี้น้ำมันเขาไม่ดำด้วยนะครับ
โอเค
ไปมากินนะครับ
ขายดีมากมีคนมาซื้อตลอด อร่อยที่สุดในโลก
อร่อยเวอร์เวอร์ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมเลอเอราวัณ พังงานะครับ ก็เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาทานอาหารเช้ากันนะครับ ก็อาหารเช้าของเขาก็จะเป็นมีเซตอาหารมาให้สั่งสองเซตนะครับ ก็ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วนะครับว่าอะไรบ้างนะครับ เราก็สั่งกัน น่าจะจุกๆอิ่มๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูอย่างอื่นๆต่อนะครับ ว่ามีอะไรให้กินบ้างนอกจากเซตอาหารนะครับ ก็จะมีชากาแฟให้บริการนะครับ แล้วก็มีนมด้วย แล้วก็มีสลัดบาร์เล็กๆนะครับ แล้วก็มีผลไม้นะครับ ตรงนี้ มี ขนมปังผลไม้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เริ่มต้นวันใหม่ที่สองนะครับ เราอยู่ที่ห้องอาหารเอ่อของโรงแรมเลอเอ่อเลอเอราวัณนะครับ ก็อาหารก็ที่เห็นคือนี่คือข้าวผัดปลาเค็ม อันนั้นคือมีส่วนบวกไข่นะครับ ก็วันนี้เป็นทริปที่เราจะไปตะลุยภูเก็ตกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า เราจะไปร้านไหนบ้าง อย่าลืมติดตามชมนะครับถึงจบนะ เดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานสารสินนะครับ ก็เป็นสะพานที่เชื่อมผืนดินของ พังงาเข้ากับผืนดินของเกาะภูเก็ตนะครับ โดยสะพานเนี่ยน่าจะมีความยาวประมาณสัก หกร้อยหกสิบ เมตร เป็นสะพานคอนกรีตนะครับ ก็ใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูความงามของสะพานสารสินกันเลย โอ้เป็นสะพานที่แบบ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบสามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นทะเลนะครับ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานสารสินค่ะ ที่ใช้ข้ามจากจังหวัดพังงาไปจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะมีถนนสองเส้นทางก็คือขาไปแล้วก็ขากลับค่ะ แล้วก็จะมีบริเวณที่ใช้สามารถชมวิวบนสะพานได้ค่ะ บรรยากาศดีมากวันนี้โชคดีที่ฝนยังไม่ตกเนาะ ค่ะ
แต่ว่ามีเมฆมากเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวพี่ป้าจะบินโดรนด้วยใช่ไหมคะ โอเค
ตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ ก็ เราก็จะมาจุดเช็คอินที่แรกนะ จะเป็น สะพานไม้หาดนายทอนนะครับ ก็สามารถจอดรถแล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ถลางนะครับ ก็ มีโรงแรมหรูๆเพียบๆเลยนะครับ แล้วก็ มีร้านอาหารกับชาวต่างชาติเยอะแยะเลย ก็น่าจะมาไม่ยาก เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของสะพานไม้หาดนายทอนกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้ว
ก่อนแต่ว่า
อันนี้คือหาดนายทอนนะครับ เหมือนชายหาดส่วนตัวกันเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสะพานไม้กันดีกว่า อันนี้ก็คือสะพานไม้นะครับ ชันใช่เล่นเดินขึ้นน่าจะเหนื่อยนะ ตอนนี้เราอยู่ร้านโอริกามิที่โอทาวภูเก็ตนะครับ ร้านเนี่ยเป็นคาเฟ่ที่เปิดมานานแล้วพอสมควรนะครับ ก็ร้านเนี่ยบรรยากาศดูค่อนข้างอบอุ่นนะครับ แต่งเป็นแบบ warm warm tone นะครับ ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง เป็นคาเฟ่นะครับ ส่วนชั้น สาม ชั้น สี่ เป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยขายทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่งมีเนื้อด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อมีเค้กให้บริการ แล้วก็มีพวกชากาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็คาเฟ่นี่มีมุมหลายมุม ให้แบบมาถ่ายรูปได้เลย คิดว่าอันนี้น่าจะผสมแนวชิโนโปรตุกีสนะครับ มีบะบ่ายะหยาออกแนวมุสลิมจีนๆนะครับ มาถ่ายรูปกันได้ มีหลายมุมให้ถ่ายให้ถ่ายรูปกัน อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายอาหารกันดีกว่า สั่งเราเอ่อน่าจะมีบัญชีร้านหลายร้านวันนี้ครับ เราก็เลยสั่งไม่ได้จัดเต็มมาก มาชิมมาชิม
ขนาดไม่ได้จัดเต็มนะ
โอเค ไปกินกันดีกว่า
ไปค่ะ มาแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งค่ะ ก็จะสั่งเป็น tenderloin noodle นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น แซลมอน roll ค่ะ ซึ่งก็จะกินกับ สาหร่ายใช่ไหมคะ ที่พันอยู่ค่ะ ส่วนน้ำที่พี่บาสั่งเป็น คาราเมลมัคคิอาโต้ก็สั่งเป็นโฮจิชะ เดี๋ยวมาลองชิมอาหารกันค่ะ วันนี้เรากินเบาๆกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วไม่รู้จะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า
อันนี้เราพักกันที่ Belong Boutique Hotel นะครับ ที่ภูเก็ตนะ เป็นเอ่อเหมือนแนวแนวโฮสเทลเนาะ เป็นแบบโฮสเทลแล้วก็เป็น hotel ในเมืองเก่าโอทาวภูเก็ตเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นโรงแรมที่ดีอยู่นะกล้องห้องดูแบบสไตล์มินิมอลเลย มีจัดโทนเป็น warm tone มีแบบเป็นไม้ๆ แต่ว่าน่าจะเป็นลามิเนตนะครับ <laughs> บวกกับไฟสี warm ๆนะ ก็ ดูดีอบอุ่น แล้วก็ในราคาที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อคืน มีเฟอร์นิเจอร์ครบครันน่าจะเป็นทีวี ตู้เย็น มีน้ำให้ สอง ขวด ห้องอาบน้ำมีทั้ง shower แล้วก็ฝักบัวธรรมดานะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแยก มีแอร์หนึ่งตัว แล้วก็ข้างล่างก็สามารถ กินขนมปังอะไรอย่างนี้ได้ตอน ตอนเช้าได้ด้วยเนาะ โอเค ถือว่าเป็นตัวเลือกอันนึงที่ดี อยู่ในเมืองภูเก็ตก็จอดรถยากนิดนึง แต่ว่ามีที่จอดรถแยกของโรงแรมเอง ก็สามารถขับ ไปได้ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในโซนเดียวกับโรงแรม ก็อาจจะต้องขับไปสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตร แล้วก็เดินย้อนกลับมาประมาณนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกแนะนำครับ วันนี้เรามากินอะไรกันนะครับ
มากินร้านภูเก็ตพีคค่ะ เราเดินมาจากที่พักของเราใกล้มากๆเลยประมาณร้อยเมตรค่ะ แล้วก็มาสั่งเป็นฮอกไกโด milk toast นะคะ แล้วก็พี่บ้านสั่งชาเย็นเพิ่มอีกหนึ่งแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าอร่อยไหม อร่อยมากๆอยู่แล้วแหละค่ะเขาเขาขายดีมากๆ มีมีไอติมมี รสเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าเราสั่งตัวที่ขายดีก็คือฮอกไกโด milk เริ่มละลายแล้วเดี๋ยวมากินกัน
Higher than I've ever been before. Then you let me down again, close the door. I know I should leave, 'cause you're driving me mad. You burn like a fire. Now you're calling again, sugarcoat everything, but it doesn't make it sweeter. We wake up in my bed, I forget what you did, but it doesn't make things easier. You're fucking with my head again. I believe in every word you say, baby. Now you're calling again, sugarcoat everything, but the truth still tastes as bitter. I know I'm a fool, here we go again. I think I might lose it.
ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวกังหันลมแหลมพรหมเทพกันนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นสถานที่ไม่นานเนาะที่เขาเปิดให้รับชม แต่ว่าหรือว่าเราเพิ่งรู้จักก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นจุดอันนึงที่เอาไว้หลบภัยสึนามินะครับ ในระหว่างที่ขับมาก็จะเห็นป้ายตลอดทางว่าเป็นจุดหลบภัย ถ้าสมมติว่ามีคลื่นให้วิ่งขึ้นมาที่สูงณตรงนี้นะครับ เป็นวิวแหลมเป็นวิวเดียวกับแหลมพรหมเทพ สวยเว่อร์ๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่ครับ วันนี้ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะ
She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild, just with that sweet smile, and there's nobody else for me. My heart starts racing every time I'm looking at her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing to me. She's so
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านข้าวต้มแห้งโกเบนนะครับ มาภูเก็ตก็ต้องมาแวะร้านนี้นะครับภูเก็ตโอทาวน์ตอนนี้เราสั่งเป็นข้าวต้มแห้งไซส์จัมโบ้นะครับ แล้วก็มีเอ่อก๋วยจั๊บไซส์พิเศษนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็เอ่อมีน้ำเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะอร่อยเหมือนเดิมไหมครับเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งรออาหารมานะครับ คนเยอะมากๆ แต่ว่าคิวก็ไม่ได้ยาวมากๆๆๆๆเหมือนเดิม แต่ว่านี่เรามาวันหยุดนะ เป็นวันพฤหัสนะ รออาหารมากันครับ
ประมาณสิบนาที
นี่มาแล้วนะครับ ลูกชิ้นทอด เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ เหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดไหม
ไม่เหมือนเพราะข้างในมันแน่นกว่า แต่ถ้าเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดมันจะกวงๆข้างในใช่ไหมชิมนะคะ
อร่อยไหม
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยดีค่ะ เอาเอาอันใหม่เนาะ
มาแล้วนะครับข้าวต้มแห้งโกเบนครับ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บไซส์พิเศษนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกชิ้นปลาทอด อร่อยมากๆครับ ทั้งน้ำจิ้มแล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ อันนี้ สี่สิบบาท อันนี้เท่าไหร่วะ เก้าสิบบาท แล้วก็อันนี้ แปดสิบบาท ขออนุญาตกินก่อนนะครับ
สำหรับคลิปภูเก็ต อี พี ที่หนึ่ง ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อน เราเพิ่งจะผ่านวันที่หนึ่งและสองของทริปเท่านั้น ยังมีวันที่สาม สี่ และห้า รับรองบันเทิงแน่นอน อย่าลืมติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเรา Bas Mom Two Go แล้วเจอกัน อี พี ถัดๆไปของภูเก็ตทริป สวัสดีครับ